สวัสดีครับ วันนี้มาทำการจัดส่ง Power Mix GT 4500 นะครับ รุ่นนี้จะกำลังวัตต์ 700 ต่อ Channel 4 Channel นะครับ ก็จะเป็นที่ 2,800 วัตต์นะครับ ก็คือขับ 18 ได้ 4 ดอกนะครับโครงปั๊มนะโครงหล่อก็จะได้คู่หนึ่งนะครับ อาจจะไม่อิ่มเท่าไหร่แต่คือเล่นได้นะครับนะที่เราใช้งานอยู่นี้นะครับ ส่งด่วนเลยร้านชักกี้บาร์บางบ่อ ก็จะเป็น sub bass 15 นิ้วออเดอร์6คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วคู่หนึ่ง นะฮะเดี๋ยวไปดูหน้าตากัน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับบลูทูธ USB นะครับ มีให้พร้อม แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมี cross นะครับ over แยกเบสแยกกลางให้เราด้วยนะฮะ เห็นไหมมืดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปทดลองเสียงให้ฟังนะครับ ยังไงเข้าไปดูที่ TikTok หรือ YouTube หรือเฟซเด๊นท์บางบ่อรุ่งโรจน์ขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ มี4เฟซสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับที่ติดตาม